อบตบ้านกลางครับซึ่งทางท่านนายกพรชัยจัดไว้ยิ่งใหญ่เลยนะฮะ สุดยอดนะดนตรี สุดยอดเลย สุดยอดมาก มี
ในส่วนของการจัดนะครับก็ คงจะ ใกล้เคียงกับ คณะกองยาวของเรานะครับนะตอนนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้มาแบบสบายจิตสบายใจนะครับ อ่า มาแบบสบายจิตสบายใจนะครับโอ้โห
มีมีใครเป็นอะไรข้างทางไหม
นะครับ นี่คือ ความยิ่งใหญ่อลังการนะครับถือว่าเป็นมหาศาสตร์
มี ไม่มีนะมีมีใครช็อกข้างทางมีป่ะ
ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับสำหรับวันที่
ไม่มีอ่ะ อ่า
สิบเอ็ด สิงหาคม
อ๋อครับเอาทานแล้วเต็มที่
นะครับของทุกๆปีนะครับปีนี้
อันนี้ขนมป่านไข่อ่า
จะมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมานั้น
อ่า อร่อยไหม อร่อยไหม
นักจัดจัดการก็จะมีประมาณ
แซ่บแซ่บ
สอง ถึงสามร้อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
สองถึงสามร้อย
อ๋ออันนี้ไข่ ถ้าเอาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านคาย
โอ้
สวัสดีครับ
ท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่วัง
เดี๋ยว
โฆษกใหญ่
อบต
ครับ
นะครับก็มา
ก็ฟัง
สวัสดีท่านนายกพรชัยครับ
ถึงแล้วนะครับ
อ่าท่านนายกพรชัยทางนี้เลย
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ
ท่านคันคายเดี๋ยวเดี๋ยวเราพรชัยเราจะจัดพิธีแล้วเป็นทางการ
เดี๋ยวให้ให้ชะลอกองยาวลงสักนิดได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวชะลอเสียงกองยาวได้ให้น้องเก่า
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้กองยาวอยู่แล้วก็ไปต้อนรับตรงนั้นเลยใช่ไหมครับครับผม
โอเค
พรชัยเดี๋ยวจะได้ไปกล่าวต้อนรับตรงนั้นนั่นตรีครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจัดการนะครับผม
อ่า
ครับตอนนี้ทางท่านนายกพรชัยและท่านนายคันคายนายคันคายให้
เดี๋ยวนัดหมายก่อนได้ไหมครับเดี๋ยว
อ่าอ่าขออนุญาตครับ อ่า
ลุงพร้อมลุงพร้อม
ขอขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตในดนตรีงดแป๊บหนึ่งครับขอทำความเข้าใจก่อน เดี๋ยวพรชัยสั่งให้กองยาวงดสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่วังกับ
ครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังพร้อมๆกันครับเรามาถึงบ้านกลางแล้วนะครับ
โอ้มือกล้องนี่ไม่ธรรมดา
อันนะนี่ อาหารการกินเยอะเลย
ติดตามตลอดเลย
อาหารการกินเยอะ
มือกล้องลุงพร้อมนี่ไม่ธรรมดานะ
มากๆเลย นะเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา ให้ดนตรีหยุดสักแป๊บหนึ่งครับเราจะได้พูดคุยกันนะตอนนี้ท่านมายังไม่ต้องทำอะไรกินก่อนครับนายคันคายอธิสิทธิสิทธิ์จัดข้าวต้มไว้ ประมาณสักพันห่อ
ใครอีกท่านนายกจัดไว้
ไข่ท่านนายกจัดไว้อีกเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าทางเสียงที่จัดไว้อีก
นะ แล้วแล้วจะตามมาอีก
ครับผม
อ่าถ้าไม่พอ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้กันแล้วกัน ขออนุญาตใช้บริเวณองค์การบริหารส่วนบ้านกลางนะครับเป็นที่ต้อนรับเชิญเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาตรงนี้เลยนะครับเอาพี่เดี๋ยวเอาไมค์ไปเลย ครับเชิญตรงนี้เลย
สำหรับท่านที่เพิ่งมาเดินทางมาถึงก็ตามสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยว
นะคะอร่อยไหมคะ
น้ำนะครับน้ำเย็นก็ บริการด้วยตัวเองนะครับ
ทางนี้เลยฮะทางนี้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวพิธีการอย่างเป็นทางการนะครับก็จะขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ใช้ พื้นที่นะครับบริเวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะครับ
ครับ ยังไม่ต้องไปไหนลูก อาเชิญทางนี้เลย
ในช่วงนี้ก็ตามสะดวกตามสบายนะครับ
อันนี้กองยาวที่ไหนฮะ สวัสดีลูกกองยาวที่ไหนลูก อ๋อเยี่ยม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 
โอ้ ยมากมายเนาะ
อ่ะทางนี้เลย ครับผมเดี๋ยวเชิญพี่คุยก่อนเชิญท่านคายครับ ฮะ อาเชิญนายตำรวจด้วยครับ
เดี๋ยวหลังจากพิธีการเสร็จเรียบร้อย
อ่า ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่นะเราจะได้ ประกอบพิธี
ด้านนี้ด้วยนะครับท่านสุรัตน์ก้องเกียรติกมลครับ
ครับ
ไม่ทราบท่านท่านอยู่ที่ไหนครับเชิญเชิญที่นี่เลยหน้าอบตนะครับหน้าอบต
อ่า ผู้ผู้แทนทางละป้าป้าเอาเอาไมค์มาก็เชิญขอขออนุญาตจะไป
เดี๋ยวพิธีการในลำดับต่อไปนะครับก็จะให้ท่านพร้อมพันธ์ กุลภานะครับได้แจ้งข่าวสารนะครับว่าขั้นตอนของเราจะมีอะไรบ้างนะครับเรียนเชิญท่านพร้อมพันธ์ครับ
ครับผมอันดับแรกครับขอเชิญท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทางนี้แล้วก็ทางท่านจรัญจันทมธุการถึงหรือยังท่านจรัญครับยกมือหน่อยจรัญจันทมธุการอยู่ตรงไหนมามามาเชิญทางนี้เลย และพี่น้องครับวันนี้นะครับครึ่งต่อครึ่งนะจะเป็นบรรดาพี่น้องมาจาก เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาวครับท่านคันคายครับ
โอ้ครับครับครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่โดยทางท่านผู้ว่าการจังหวัดโทรมาตลอดเลยเป็นห่วงนะ ซึ่งมีทางท่าน หัวหน้าสาธารณสุขแขวงคำม่วนครับขออนุญาตเชิญทางด้านเวทีด้วยนะครับ แล้วก็ขอเชิญหัวหน้าสมาพันธ์แม่ยิงลาวอนักปั่นลาวนะครับ
ท่านท่านดรแก่นจันทร์เนาะ
ท่านดรแก่นจันทร์ครับ
จันสวัสดิ์อืม
ท่านดรแก่นจันทร์อยู่ตรงไหนเนาะ ครับเดี๋ยวทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็
ส่วนตำบลบ้านกลาง
ส่วน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะฮะแล้วก็ทางท่านคันคายอัศสิทธิสิทธิ์
ท่าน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 สุรัตน์
ท่านสรัตน์ก้องเกียรติกมลครับท่านสรัตน์ครับ มาหรือยังมามาเชิญอาเชิญคณะเลยนะภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เราทำกิจกรรมร่วมกันในการบูชาองค์พระธาตุพนมนะเชิญครับท่านดรครับเชิญนะฮะทุกท่านครับ
โอ้เชิญเชิญครับเชิญ
ครับผม
ท่านดรเชิญเชิญ
ครับผมครับ
อ่าเชิญเลย
เชิญฮะ อ่าผม <laughs> ต้องลงมาอีกแถวหนึ่งครับผมผมอยู่ข้างหน้าก็ได้ ท่านจรัญมายังจรัญท่านโอ้ ประธานไม่ยิงลาวครับเชิญครับเชิญครับอ่าครับผม
ต้อนรับท่านสุรัตน์
อ่า เชิญตรงนี้เลยค่ะยินดีต้อนรับนะครับ ครับผมอ่ะกินไปด้วยฟังไปด้วยนะครับเราจะใช้เวลาไม่มากนะฮะ
ท่านท่านสุรัตน์ท่านมายืนใกล้ผมหน่อย
ครับผม ครับ
อืมเพราะว่าจะมอบ
ครับ ขอขอเชิญนะมามาครบแล้ว
มอบเงิน ท่านสุรัตน์จะมอบเงินในนามชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพห้าพันบาทท่านสุรัตน์
ครับ อ่าใครจะมอบท่านใช่ไหมฮะ
ท่านสุรัตน์ ในนามชมรม
มอบ มอบมอบให้ใคร
มอบให้นายก
ว่าให้พรชัยเนี่ย
ครับผมครับอันดับแรกครับ อันดับแรกครับผมก่อนที่จะมอบเงินกันเนี่ยผมขออนุญาตให้ทางท่านคันคายอัธสิทธิ์เวสิทธิ์นะครับได้กล่าวแล้วก็มอบเลยนะครับอ่าครับผมได้กล่าวต้อนรับครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านอัธสิทธิ์เวสิทธิ์ครับสสเจ็ดสมัยนครพนม
ขออนุญาตเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง นายกพรชัยพิมพ์พงศ์พร้อมทั้งท่านรองนายกท่านสอบตและคณะเจ้าหน้าที่ ที่มารอต้อนรับอยู่ณวันนี้เรียนแม่งานใหญ่คือท่านพร้อมพันธ์ลุงพร้อมพร้อมพันธ์กุลภาเจ้าของรายการที่นี่ศรีโคตรบูรณ์ ซึ่งโด่งดังนะครับและก็ท่านเป็นผู้ประสานที่สำคัญ เรียนท่านประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครพนมท่านสุรัตน์ก้องเกียรติกมล แล้วก็เรียนท่าน ผู้แทนของท่านเจ้าแขวงคำม่วนนะครับคือท่านดรแก่นจันทร์ทองสวัสดิ์หัวหน้าแผนกสาธารณสุขแขวงคำม่วนซึ่งมาแทนท่านเจ้าแขวงท่านวันไซทองสวรรค์และพี่น้องนักปั่นทั้ง จากทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยเฉพาะนักปั่นที่เป็นหลักคือชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครพนมแล้วก็นักปั่นจากสปป.ลาวนะครับซึ่งได้ข่าวว่ามาประมาณร้อยกว่าชีวิตรวมทั้งท่านประธาน ท่านประธาน ท่านประธาน
สมาพันธ์ไม่ยิง
สมพันธ์แม่ยิงลาวท่านนาง สลักจิตนะครับนะครับ ที่มาพร้อมคณะวันนี้ ก็ยินดีต้อนรับซึ่งการกล่าวต้อนรับนั้นนะครับผมขออนุญาตให้ท่านนายกพรชัยซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่ ที่รอต้อนรับอยู่ณที่นี้นะครับนายกพรชัยได้กล่าวต้อนรับ ตามสมควรนะครับแล้วจึงจะมีการให้ท่านสุรัตน์มอบเงินในนามชมรมจักรยานจำนวน ห้าพัน บาทเพื่อสนับสนุนไข่ไก่ข้าวต้มที่อยู่ที่นี่แล้วก็ อื่นๆนะครับ รวมทั้ง การต้อนรับที่อบอุ่นมากครับวันนี้เชิญครับท่านนายกอบตบ้านกลาง
พูดเลย
ครับขออนุญาตเรียนท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับในวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางครับรู้สึกประทับใจมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะปีนี้ทางคุณพร้อมพันธ์กุลภานะครับก็ได้เข้ามาแวะและก็อีกส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็ต้องขอยกความดีให้กับทางท่าน คันคายอรรถสิทธิ์ทรัพยสิทธิ์นะครับถือว่าท่านก็เป็นลูกหลานพี่น้องตำบลบ้านกลางท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมต้อนรับคณะปั่นจักรยานทุกๆท่านนะครับกับผมในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ขอขอบคุณท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับที่ยังไม่ลืมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางหลายครั้งหลายทีหลายปีนะครับก็ท่านก็ให้โอกาสเข้ามาแวะณองค์การบริหารส่วนตำบลณแห่งนี้และก็โดยเฉพาะผู้ที่ คอยสนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับและก็ทาง ประธานชมรมจักรยานนครพนมแล้วก็ทางโตโยต้านครพนมนะครับอันนี้ท่านก็ทุกๆปีก็ไม่ลืมในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง นะครับขอต้อนรับ คณะปั่นจักรยานโดยเฉพาะชมรมปั่นจักรยานนครพนมแล้วก็ มีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับทุกท่านทุกคนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับนักปั่นจักรยานทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอทุกๆตำบลนะครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางได้มีโอกาสต้อนรับ กับทุกๆท่านนะครับหวังว่าทุกๆปีองค์การบริหารส่วนตำบลจะมีโอกาสคอยต้อนรับคณะปั่นจักรยานเหมือนอย่างปีนี้นะครับฉะนั้นปีนี้ผมขอขอบพระคุณทุกทุกท่านแทนพี่น้องชาวตำบลบ้านกลางโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะครับณบัดนี้ครับขอขอบพระคุณมากครับผมครับ
อ่า เรียนท่านสุรัตน์มอบเงิน
ครับในโอกาสนี้ครับทาง ท่านสุรัตน์ก้องกิจกมลครับประธาน
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพครับมอบเงิน ห้าพัน บาทให้กับทางท่านนายกพรชัยพิมพ์พงษ์นะขอบพระคุณมากน้องรัก <laughs> ตั้งแต่ไล่คำเหลามา อยู่กับผมมาตลอด
ท่านลาพวกเราไป
ครับผมแล้วก็จะมีประธานไม่ไม่ยิงปั่นจักรยานคุณ
สลักจิต ไชยกุมาร
คุณสลักกิจชยกุมารคนสวยครับมีของที่ระลึกที่จะมอบมากับทางนายกพรชัยด้วยนะครับ
อ๋อ
เราจะลืมเอาไข่มามอบคืนนะ <laughs> เชิญเชิญนะ กำลังนะคะ
มอบนะท่านดรกล่าวแล้วนะ
อ่ะและท่านดรแล้วในขณะที่รอเนี่ยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร
อ่า กล่าวแสดงความรู้สึก
แก่นจันทร์นะได้กล่าวความรู้สึกคุณหมอครับ
ตัวแทนของเจ้าแขวง
เจ้าขอสบายดี ผู้ที่ มีเกียรติทุกท่านที่ได้เข้าร่วมในการปั่นรถถีบการขี่รถถีบเพื่อสุขภาพระหว่างสองฝั่งของ คำม่วนนครพนม เนาะก็แสดงความขอบอกขอบใจดีใจที่ได้มีพี่น้องทางฝั่งไทยได้ต้อนรับ
ครับ เตรียมฟอนต์บุญให้ไว้เลยเด้อเพราะเวลาจะหมด
ทีมงานจาก แขวงขมวนและก็ขอขอบอกขอบใจทาง
ชมรมจักรยาน
ผู้ว่าราชการที่ได้ให้โอกาสได้เข้ามาร่วมในงานครั้งนี้เนาะแล้วก็เป็นการผูกความสามัคคีปองดองและก็เป็น ปีปีท่องเที่ยวของสปป.ลาวโดยเฉพาะแม่นอยู่แขวงขมวนเนาะ เปิดหาก็ สำเร็จในต้นปีนั้นก็อยากเรียกร้องทาง ฝั่งนครพนมก็คือ มวลชนทั้งหลายที่ไปเที่ยวแขวงขมวนเนาะสปปลาวอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงก็ดีใจที่สุดแล้วที่ได้นี่เข้าร่วมในนี่เนาะแล้วก็ ขอขอบมุกขอบใจและอวยชัยให้พรแก่ นั่นทั้งชมรมนครพนม ที่ได้ ให้โอกาสต้อนรับและก็ขอให้สุขภาพของทุกๆคนแข็งแรงตลอดขอขอบใจ
ครับผม ครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยและในโอกาสนี้ครับทางท่านดรมีขนมบาทนะ มอบให้กับทางท่านนายกอบตบ้านกลางพรชัยมีพงศ์แล้วก็จะมีอันนี้ให้ใครคะ
ให้ นี่แหละสมมติ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ในคันคายไหมครับคุณตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่อันนั้นคันคายครับเชิญรับข้าวต้มเขาเรียกอะไรอ่ะ
นะ
ขนมป่าน
ขนมขนมป่านโอ
ไอ้ขอ้ขอขอห่อหนึ่งเด้อ
โอเค ขอบใจโอ้ขอลายก็ห่อหนึ่งก็ได้
ขอห่อหนึ่ง <laughs> ท่านผู้ว่าโทรมาบอกพร้อมยังไงก็จะให้เขาได้กินขนมป่านนะครับท่านผู้ว่าของเราเอาละครับเรามีเวลาน้อยเนาะ
ท่านสุรัตน์ท่านสุรัตน์นิดนึงท่านสุรัตน์นิดนึง
ครับขอเสียงท่านสุรัตน์ครับคุณสักหน่อยครับคุณสักหน่อย
ประธานชมรมจักรยาน แม่งานใหญ่ท่านหนึ่ง
ครับผมกับสวัสดีท่านแขกท่านผู้เกียรติทุกๆท่านนะครับผมสุรัตน์ก้องเกียรติกมลประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครพนมนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ทาง ท่านพร้อมพันธ์ กุลภานะครับได้จัดกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาหลายๆปีแล้วนะครับ ในกรณีปั่นไปไหว้พระธาตุพนมนะครับในวันที่พระธาตุพนมล้มนะครับซึ่งเป็นการรำลึกถึง
แซ่บเลยวะ
ครับในวันนี้นะครับผมก็ขอเป็นตัวแทนของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดนครพนมครับกล่าวยินดีต้อนรับนะครับ
แซ่บเลยวะ
แขกตัวแทนของท่านเจ้าแขวงนะครับซึ่งมาในวันนี้ท่านดอกเตอร์นะครับแล้วก็ กลุ่มสมาพันธ์แม่ยิง แม่ยิงปั่นปั่นแม่ยิงนะครับปั่นแม่ยิงแขวงคำม่วนแล้วก็สมาพันธ์ ปั่นรถถีบของแขวงคำม่วนด้วยนะครับจะมีสองหน่วยงานนะครับซึ่งหน่วยหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงล้วนๆเลยนะครับและหน่วยหนึ่งก็จะเป็นอของผู้ชายล้วนๆนะครับซึ่งในวันนี้นะครับของผู้ชายเนี่ยผมเห็นดูแล้วใส่เสื้อนี่เป็นเสื้อจักรยานเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วแต่ว่ากลุ่มสมาพันธ์แม่ยิงนะครับผมเห็นเป็นเสื้อเป็นเสื้อธรรมดานะครับผมจะทำเสื้อที่เป็น เป็นเป็นเสื้อจักรยานนะครับที่มีกระเป๋าข้างหลังอย่างนี้นะครับอ่าให้นะครับเดี๋ยวจะรวบรวมกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะคุยกับทางท่านประธานสภาพันธ์แม่ยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับเป็นเป็นเสื้อจักรยานนะครับก็ขอต้อนรับนักปั่นจักรยานจากแถวภาคอีสานทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬหนองคายอุดรสกลนครกาฬสินธุ์ อำนาจเจริญนะครับที่มาในวันนี้มีจังหวัดไหนครับ ที่ขาด ผมอ่านไม่ออกโทษด้วยครับ อุบลอุบลราชธานีนะครับซึ่งเราไปร่วมปั่นประจำนะครับกับอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็จังหวัดเลยด้วยนะครับจังหวัดเลยด้วยขอต้อนรับด้วยความยินดีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านปั่นให้ถึงท่าพนมนะครับแล้วก็กลับมา สู่ภูมิ
ครับลมหนาว
โดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่าน
ครับผม
ครับผม นี่ของลาวนะครับของสปปลาวครับผมก็คงจะมีแค่นี้ขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผมเนื่องจากเวลาของเราครับมีจำกัดครับต่อนนี้ไปนะครับทางท่านนายกพรชัยพิมพงษ์และทางท่านคันคายอัธสิทธิ์เพชรสิทธิ์พี่น้องชาวบ้านกลาง
ขอคณะเข้ามาถ่ายรูปด้วยหน่อย
นะครับ
คณะใหญ่
เดี๋ยวนะครับ
เป็นที่ระลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ยดูดูการแสดงไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ ขอเชิญท่านชมนะถ่ายรูปถ่ายได้เลยนะครับขอเชิญท่านชมฟ้อนผู้ไทยผู้ไทยบ้านกลางซึ่งไม่เคยไปแสดงที่ไหนให้ท่านได้ชมเป็นคณะแรกครับขอเสียงปรบมือดังๆสดสวด
ใครไม่รู้หล่น
แว่นตาใครครับ แว่นตาใครถ้าไม่มีลุงพร้อมใส่นะครับ อ้าวแล้วลำผู้ไทยบ้านกลางเชิญแล้วครับ อาสาวผู้ไทยบ้านกลางอยู่เฉลอ มาถ้ามีโคศกอยู่เฉลอ อ่า เดี๋ยวจะชมผู้ไทยบ้านกลางเอาโคศกไอ้
ต้องขอกราบขอบคุณท่านพร้อมพันธ์ กุลภานะครับ โดยในการ แจ้งกำหนดการหรือว่า ประสานนะครับเกี่ยวกับ งาน นะครับต่างๆในพระธาตุพนมนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็คงจะให้ลูกหลานนะครับเราผู้ไทยที่สวงนะครับ ได้ เป่าดนตรีนะครับเพื่อเป็นการ ต้อนรับนะครับ
อ่า นักปั่นครับใครจะรำด้วยรำนะครับแว่นตาใครให้มารับตรงนี้นะ อ่าใครจะรำนี่รำด้วยนักปั่นสาวๆมารำด้วยมารำด้วย นักปั่นสาวๆหนุ่มๆมารำด้วยครับ อาผ่อนคลายมารับหน่อยรับหน่อย รำเป็นเพื่อนหน่อยแล้ว อ่าลำลำเลยนะรำเลยครับ รำเลยสาวๆเร็ว อ้าวมาลำมาลำ อ้าวรำกันหน่อยสวยๆเลยพี่น้องทางสปปลาว สวยงามมากสวยงามภาพประวัติศาสตร์ อ้าวเป็นภาพประวัติศาสตร์ เอามาเชิญมาลำเชิญมาลำเลยค่ะ อัญเชิญนักสาวมาลำเลย ภาพนี้จะออกไปทั่วโลกครับ สวยงามสวยงาม อีกสามนาที เอามาลำเลยเป็นภาพประวัติศาสตร์ อีกสองนาที สวยงามสวยงาม หมดเวลาจัดแถว จัดแถวจัดแถว จัดแถวเลยครับจัดแถวเลยคุณตำรวจครับจัดแถวเลยครับ จัดแถวเลย เดินทางต่อไป จัดแถวจัดแถว อ้าวขอเสียงหน่อยขอเสียงซั่วๆหน่อย
นักกีฬา
ครับผมไม่นั่นคือไม่เวลาแล้วเดินทางต่อแล้วนะครับเอาขอเป็นภาพรวมเลย นะ ขอประทานในนะอยากจะถ่ายรูปกว้างๆแต่ว่าขอประทานไปเดี๋ยวเราดูค่อยดูที่โดรนกันแล้วกัน นะครับขอบพระคุณท่านนายกพลชัยนะแล้วก็พี่น้องชาวบ้านกลางครับครับผมขอบพระคุณมากครับ อ่ะ ไม่เวลาหน่อยละ
ครับผม
อันนี้ก็ประทับใจที่สุดละ
ขอบคุณมากเลยครับคุณสมบัติ
ขาดทุนอะไรหรือเปล่า
มาถ่ายรูป จักรยานมา
เฮ้ย
แสดงว่าเป็น
เขายังถ่ายเลย
ไทยนครพนมว่าเป็นสาวภูไทยบอกคือ
เอากล้องมานี่
ยับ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 ได้น้ำกันนี่
ฟ้อนเป็นฟ้อนงาม อ่าบ่ได้มาฝึก
ครับท่าน ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศ
มาซ้อมร่วมกันนะ นะครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับสาวภูไทย
ที่เรา คิดว่าไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับ มีครั้งนี้แหละครับที่เราได้จัดยิ่งใหญ่แล้วก็
ริมโขงนะครับ ก็ขอให้
พี่น้องชาวผู้ไทยบ้านกลางโดยทางพรชัยพิมพงศ์ได้จัดนักปั่น
นักปั่นจักรยานทุกท่านนะครับ ได้เดินทางสู่ องค์พระธาตุพนมนะครับ
ต้อนรับนักปั่นอย่างสม
ด้วยความสะดวกและปลอดภัยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายของทุกท่าน
สมเกียรติเลยทีเดียวนะครับทั้งพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณท่านนายกครับ
นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอบพระคุณนะคะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปจัดแถวต่อนะครับ
นึกหวังสิ่งใด
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานจะเรื่อยจะเริ่มด้วยอายุ
ไปเวลา ไปรถ